สวัสดีครับวันนี้ครูนุกมากับ Aksorn Learn สำหรับวิชาคณิตศาสตร์คาบนี้นะครับนักเรียนเราจะเรียนเรื่องเกี่ยวกับ การเปรียบเทียบเศษส่วนและจำนวนคละนะครับครูอยากให้นักเรียนเตรียมหนังสือเรียนแล้วก็หนังสือแบบฝึกหัดคณิตศาสตร์ของอักษรไว้ด้วยนะครับ หลังจากที่เราได้ฝึกทบทวนกันแล้วนะครับเราจะได้ฝึกทักษะฝึกความเข้าใจตัวเองกับหนังสือเรียนแล้วก็หนังสือแบบฝึกหัดกันนะครับนักเรียนมาดูการเปรียบเทียบเศษส่วนและจำนวนคละในตัวอย่างนี้นะครับครูจะพาพิจารณาเปรียบเทียบเศษ4ส่วน7กับเศษ3ส่วน5นะครับบางทีเราอ่านเร็วๆนะครับเราจะพูดว่า4ส่วน7กับ3ส่วน5ก็ได้นะครับแต่ว่าถ้าจะพูดให้เต็มยศเขาเลยเนี่ยนะครับต้องพูดว่าเศษ4ส่วน7เศษ3ส่วน5แบบนี้นะครับ เศษ4ส่วน7ก็คือจำนวนเศษส่วนนะครับที่เกิดจากการแบ่งจากจำนวนเต็มเนี่ยนะครับ7ส่วนเท่าๆกัน เรามีจำนวนอยู่1ใช่ไหมครับหรือมีเลข1เนี่ยนะครับแบ่งเลข1ออกเป็น7ส่วนเท่าๆกันนะครับ เศษ4ส่วน7ก็คือ มีอยู่4ส่วนจากทั้งหมด7ส่วนนะครับ ส่วนเศษ3ส่วน5ก็คือจำนวน1 1นี้เท่ากันนะครับเป็นจำนวน1เท่ากัน แล้วแบ่งเป็น5ส่วนครับเศษ3ส่วน5ก็คือมีอยู่3ส่วน นักเรียนจะเห็นว่า bar chart 2อันที่เปรียบเทียบกันอยู่นี้นะครับ เศษ3ส่วน5มีขนาดที่ใหญ่กว่าเศษ4ส่วน7เห็นไหมครับ เศษ3ส่วน5นี้ใหญ่กว่าเศษ4ส่วน7อยู่นิดนึงนะครับใหญ่กว่าเยอะกว่าก็คือเยอะกว่าเนาะเยอะกว่าน้อยก็ถือว่าเยอะกว่าอยู่ดีนะครับเศษ3ส่วน5ก็เลยมีค่ามากกว่าเศษ4ส่วน7อันนี้ใช้ bar chart มาอธิบายนักเรียนก็จะเห็นว่ามันเห็นภาพได้ง่ายนะครับซึ่ง การที่จะวาด bar chart อย่างนี้ออกมานักเรียนก็ต้องใช้ไม้บรรทัดวาดรูปซึ่งใช้เวลานานกว่าเปรียบเทียบโดยที่เราใช้การเปรียบเทียบเศษส่วนโดยการปรับตัวส่วนให้เท่ากันใช่ไหมครับ แต่ถ้าเกิดสมมุติว่า เราใช้วิธีทำให้ตัวส่วนเท่ากัน มันจะเร็วกว่าการวาดรูปครับนักเรียน นะครับ เศษ4ส่วน7นะครับถ้าครูทำให้กลายเป็น ส่วนเป็น35นะครับโดยคูณ5ทั้งเศษและส่วนการคูณ5ทั้งเศษและส่วนเนี่ยทำให้ค่าของเศษส่วนมีค่าเท่าเดิมนะครับเพราะว่า5หาร5เนี่ย5สามารถตัดกับ5หายไปได้นะครับ5หาร5ได้1เศษ4ส่วน7ก็จะมีค่าเท่าเดิมแต่เราจะไม่ตัดนะครับเราต้องการให้ส่วนกลายเป็น35เพราะฉะนั้นเราจะไม่ตัดนะครับ จะได้ว่า ตัวเศษก็จะเป็น20ตัวส่วนก็เป็น35ถูกไหม4คูณ5 20 7คูณ5 35นะครับ ฝั่งเศษ3ส่วน5ครับก็ทำเหมือนกันทำส่วนให้เป็น35เหมือนกันโดยการเอา7คูณทั้งเศษและส่วนนะครับ จะได้เป็น21ส่วน35เห็นไหมครับพอตัวส่วนเท่ากันเนี่ยเราสามารถบอกได้เลยว่าตัวเศษใครมากกว่าคนนั้นก็มีค่ามากกว่าจำนวนนั้นก็จะมีค่ามากกว่า นะครับเพราะฉะนั้น21เนี่ยมากกว่า20เห็นไหมครับ เศษ20ส่วน35น้อยกว่าเศษ21ส่วน35เราจะสรุปได้ว่าเศษ4ส่วน7ก็มีค่าน้อยกว่าเศษ3ส่วน5เช่นกัน วิธีนี้นะครับจะช่วยให้เราสามารถเปรียบเทียบเศษส่วนได้เร็วขึ้นนะครับเมื่อเทียบกันกับวิธีการวาดรูปเพราะการวาดรูปอาจจะเกิดความคลาดเคลื่อนจากการวัดแล้วก็การวาดของนักเรียนได้นะครับอีกวิธีหนึ่งนะครับนักเรียนสามารถเปรียบเทียบได้โดยใช้หลักการเดียวกับวิธีเมื่อกี้นะครับเมื่อกี้เราเปลี่ยนตัวส่วนให้เป็น35ใช่ไหมครับให้ส่วนเท่ากันตัวส่วนนั้นมาจากไหนครับ35มาจากการเอาตัวส่วนของเศษส่วนอีกจำนวนหนึ่งมาคูณทั้งเศษและส่วนของจำนวนอีกจำนวนหนึ่งใช่ไหมสมมติไม่สมมุติแหละนะครับเมื่อกี้นะครับเศษ4ส่วน7อย่างเงี้ยครับเราเปรียบเทียบกับเศษ3ส่วน5ใช่ไหมเราก็เอา5มาคูณให้เศษ4ส่วน7เนี่ยทั้งเศษและส่วนนะครับอีกจำนวนหนึ่งเศษ3ส่วน5เราก็เอา7เอาตัวส่วนของเศษ4ส่วน7ไปคูณให้เศษ3ส่วน5ทั้งเศษและส่วนแล้วตอนเปรียบเทียบครับเราเปรียบเทียบเฉพาะตัวเศษเพราะยังไงส่วนมันก็เป็นไงครับส่วนมันเท่ากันถูกไหมครับเพราะฉะนั้นทำไมเราไม่ทำแต่ตัวเศษล่ะในเมื่อเรารู้แล้วว่าสุดท้ายอ่ะตัวส่วนมันจะเท่ากันใช่ไหมนะครับให้เปรียบเทียบแบบนี้ครับเศษ4ส่วน7กับเศษ3ส่วน5เราคูณไขว้เลย เอาตัวส่วนไปคูณให้อีกตัวหนึ่ง5คูณ4ได้20นะครับ7คูณ3ได้21แล้วก็เปรียบเทียบเลยครับว่าผลคูณใครมากกว่านะผลคูณที่ตัวเศษใครมากกว่าคนนั้นก็มีค่ามากกว่าเหมือนกันเลยนะครับกับการที่เราทำตัวส่วนให้เท่ากันใช่ไหมครับเศษ4ส่วน7เราก็ต้องเอา5คูณทั้งเศษและส่วนเห็นไหมครับตัวเศษก็เป็น20เศษ3ส่วน5เราเอา7คูณทั้งเศษและส่วนนะครับตัวเศษก็เป็น21เห็นไหมครับเราก็เทียบแค่ตัวเศษเพราะสุดท้ายตัวส่วนมันจะเท่ากันนั่นเองนะครับเนื่องจาก20น้อยกว่า21นะครับดังนั้น เศษ4ส่วน7ก็น้อยกว่าเศษ3ส่วน5นะครับงั้นวิธีทั้งหมดนี้นะครับจะทำให้นักเรียนสามารถเปรียบเทียบเศษส่วนได้เร็วกว่าการที่นักเรียนจะต้องไปวาดรูปแสดงบาร์ชาร์ตออกมานะครับ นักเรียนเปิดไปที่หนังสือแบบฝึกหัดป .5 เล่ม1นะครับเปิดไปหน้าแรกเลยนะครับเราจะมาฝึกทบทวนจากหน้าแรกกันนะครับ เริ่มที่ข้อ1ครับ คำสั่งบอกให้เติมเครื่องหมายมากกว่าน้อยกว่าหรือเท่ากับในช่องว่างรูปดาวให้ถูกต้อง นะครับ ข้อ1เนี่ยนะครับให้เปรียบเทียบเศษ3ส่วน5กับเศษ1ส่วน6ทำยังไงครับเอาตัวส่วนคูณไขว้เลยใช่ไหมครับเศษ3ส่วน5แบบนี้ครับกับเศษ1ส่วน6นักเรียนทำยังไงเอ่ย เอาตัวส่วนคูณขึ้นไป เอาตัวส่วนคูณขึ้นไปนะครับหลายๆคนจะเรียกแบบนี้ว่าคูณไขว้เนาะเป็นศัพท์ที่เราใช้เรียกเพื่อให้เราจำได้ง่าย6คูณ3ได้18ถูกไหมครับ5คูณ1ได้5ถูกไหมครับเห็นไหมครับ 18 มากกว่า 5 เพราะฉะนั้นเนี่ยเศษ3ส่วน5มากกว่าเศษ1ส่วน6ด้วยนักเรียนก็เติมเครื่องหมายมากกว่าลงในรูปดาวตรงนี้นะครับ เห็นไหมครับเร็วมากเลยนะครับเร็วกว่าการที่เราจะต้องมาวาดรูปเทียบบาร์ชาร์ตนะครับการใช้วิธีนี้คือเร็วมากเลยนะครับ ดูข้อถัดไปครับครูจะพาทำข้อถัดไปที่เป็นข้อเลขคี่ก็คือข้อ3นะครับ ส่วนข้อเลขคู่หลังจากที่ทำไปพร้อมครูแล้วนะครับจบคาบนี้นักเรียนไปฝึกเป็นการบ้านด้วยนะครับจะได้ทบทวนว่าที่ครูสอนเนี่ยเข้าใจแค่ไหนนะครับข้อ3 15ส่วน19กับ16ส่วน21ใครมากกว่ากันนักเรียนก็ลองเปรียบเทียบดูครับ15ส่วน19กับ16ส่วน21นะครับทำยังไงครับ คูณไขว้เนาะ คูณขึ้นมาอย่างนี้คูณขึ้นมาอย่างนี้นะครับจำนวนทางซ้ายนะครับก็จะกลายเป็น21คูณ15ก็จะเป็นเลข2หลักคูณเลข2หลักใช่ไหมครับนักเรียนก็ไปตั้งทดข้างนอกอีกทีนะครับ21คูณ15นักเรียนจำได้ไหมครับการคูณเลข2หลักกับเลข2หลักต้องเขียนเลขโดดแต่ละหลักให้ตรงกันเริ่มคูณจากหลักหน่วยก่อนเนาะนะครับเอาหลักหน่วยคูณขึ้นไปก็คูณให้ครบทุกหลักนะครับ5คูณ1ได้5 5คูณ2ได้10ไม่ต้องทดแล้วเพราะว่าไม่มีหลักถัดไปแล้วก็เขียน0เขียน1อย่างนี้ได้เลย ต่อไปครับเอาหลัก10คูณเวลาเอาหลัก10คูณนะครับผลคูณจะเริ่มที่หลัก10เพราะฉะนั้นหลักหน่วยจะไม่มีผลคูณเราใส่0ไว้ป้องกันการลืมนะครับ1คูณ1ได้1 1คูณ2ได้2เอาผลคูณรวมกันลงมาครับ5บวก0ได้5 0บวก1ได้1 1บวก2ได้3ได้315เห็นไหมครับ อีกจำนวนหนึ่งนะครับก็เป็น19คูณ16 19คูณ16นะครับนักเรียนคูณเลยครับ6 9 54ใส่4ทด5 6 1เป็น6บวกตัวทดอีก5เป็น11นะครับใส่0ไว้ที่หลักหน่วยครับ1คูณ9ได้9 1คูณ1ได้1นะครับตัวทด5ไม่เกี่ยวนะครับ0บวก4 4บวก0ได้4นะครับ1บวก9ได้10ทด1 1บวก1ได้2บวกตัวทดอีก1เป็น3นะครับก็จะได้304นะครับ19คูณ16ได้304เห็นไหมครับ315มากกว่า304ดังนั้นครับ15ส่วน19มากกว่า16ส่วน21ด้วย เร็วไหมครับถ้าเราแค่จะเปรียบเทียบเศษส่วนเราคูณไขว้อย่างเงี้ยเราก็รู้แล้วว่าใครมากกว่ากันนะครับ ข้อต่อไปครับข้อ5เศษ11ส่วน14เทียบกับเศษ13ส่วน16เปรียบเทียบเลยนะครับเศษ11ส่วน14เปรียบเทียบกับเศษ13ส่วน16คูณไขว้เลยครับนักเรียน เอา16คูณ11เลย นะครับเอา16คูณ11เลย16คูณ11ครับนักเรียนก็เอา16ตั้งคูณด้วย11 1คูณ6ได้6 1คูณ1ได้1หลัก10ใส่0ไว้ที่หลักหน่วย1คูณ6ได้6 1คูณ1ได้1เหมือนกัน ได้176 176นะครับอีกจำนวนหนึ่งครับ14ขึ้นไปคูณกับ13นะครับ14คูณ13แบบนี้นะครับ14เป็นตัวตั้งคูณด้วย13 3 4 12ใส่2ทด1 3 1เป็น3บวกตัวทดอีก1เป็น4หลัก10นะครับตัวทดใช้ไปแล้วหลัก10ใส่0ที่หลักหน่วย1คูณ4ได้4 1คูณ1ได้1บวกกันลงมาครับ2บวก0ได้2 4บวก4เป็น8 1ได้182 176น้อยกว่า182ครับดังนั้น176ก็น้อยกว่า182ง่ายไหมครับง่ายนะครูว่าง่ายเลยนะครับวิธีนี้ช่วยทำได้เร็วมากเลยนะครับข้อต่อไปข้อ7ครับ ข้อ7เศษ35ส่วน34กับเศษ24ส่วน7นะครับกับเศษ24ส่วน7อันนี้ครูจะแนะนำอีกวิธีหนึ่งครับที่ทำให้คิดได้เร็วขึ้นนักเรียนจะเห็นว่า2จำนวนนี้เป็นเศษเกินนะครับนักเรียนลองพิจารณาครับถ้าเราเปลี่ยนเศษเกินให้เป็นจำนวนคละเราทำยังไงครับเอาเศษหารด้วยส่วนถูกไหมครับแล้วได้คำตอบเท่าไหร่ก็จะเป็นจำนวนเต็ม เศษที่เหลือก็จะเป็นตัวเศษของจำนวนคละนั้นถูกไหมครับอย่าง35ส่วน34เนี่ยนะครับ35ลบ34ได้1ถูกไหมครับมันคือ34บวก1ส่วน34แบบนี้ใช่ไหมครับได้35ใช่ไหมครับถ้าเลขมันเยอะกว่ากันนิดเดียวนักเรียนแบ่งเป็นจำนวนเต็มทีละ34ถูกไหมครับเศษ34ส่วน34ก็คือ1เพราะฉะนั้นจะได้จำนวนเต็ม1แล้วก็เศษ1ส่วน34แบบนี้ อันนี้เร็วนะครับสามารถเปลี่ยนจำนวนคละเป็นจำนวนคละได้เร็วนะครับส่วน24ส่วน7อย่างนี้ครับ นักเรียนจะเห็นว่า24คือ21บวก3ส่วน7นักเรียนลองเปลี่ยนกระจายเป็น21ส่วน7บวก3ส่วน7ดูครับ7 3 21มันจะได้จำนวนเต็ม3ใช่ไหมครับแล้วเหลือเศษ3ส่วน7แบบนี้ นะครับถ้าให้เปรียบเทียบจำนวนคละอันนี้จะเร็วมากตรงที่เศษ35ส่วน34คือจำนวนเต็ม1เศษ1ส่วน34กับจำนวนเต็ม3เศษ3ส่วน7เพียงแค่จำนวนเต็มเนี่ยนะครับเราก็รู้แล้วว่าใครเยอะกว่ากันเพราะจำนวนเต็มเนี่ยมีขนาดที่ใหญ่กว่าเศษส่วนที่เป็นเศษส่วนแท้3มากกว่า1ถูกไหมครับ1น้อยกว่า3ดังนั้นเศษ35ส่วน34จะมีค่าน้อยกว่าเศษ24ส่วน7อันนี้เป็นอีกวิธีหนึ่งนะครับที่จะทำให้นักเรียนเปรียบเทียบเศษเกิน กับเศษเกินว่าใครเยอะกว่ากันนะครับถ้าเศษเกินกับเศษส่วนแท้เนี่ยเศษเกินมากกว่าแน่นอนเพราะเศษเกินมีค่ามากกว่า1แต่เศษเกินกับเศษเกินครับ ถ้าเปลี่ยนให้เป็นจำนวนคละจำนวนเต็มใครมากกว่าคนนั้นมากกว่าเลยโดยที่เราไม่ต้องไปคิดว่าจะต้องทำส่วนให้เท่ากันยังไงนะครับ ข้อนี้ก็เลยทำให้ทำได้เร็วขึ้นนะครับ ดูต่อที่ข้อ9เลยครับ2เศษ7ส่วน8เป็นจำนวนคละ69เศษ69ส่วน24เป็นเศษเกินถูกไหมครับลองเปลี่ยนเศษเกินนี้ให้เป็นจำนวนคละดูนะครับเศษ69ส่วน24ก็ลองแบ่ง69ดูนะครับ69ส่วน24นะครับ69ก็คือ ลองเอา69ลบออก24ดูครับ4ได้5 6 5 4ลบ24อีกครั้งหนึ่งนะครับ4เหลือ1ได้2ใช่ไหมครับลบ24ไปได้2ครั้ง24 2ครั้งเนี่ยนะครับเอา24บวก24เป็น48บวกที่เหลือคือ21ที่ลบไม่ได้ส่วน24นะครับครูทำให้ดูง่ายๆอย่างนี้นะครับจะได้ไม่ต้องตั้งหารเพราะว่าถ้าหารเลขด้วยตัวเลข2หลักเป็นตัวหารเนี่ยมันจะหารยากใช่ไหมครับถ้าเราลบเอามันก็จะเร็วกว่าถ้าเลขไม่เยอะเกินนะครับเราก็เลือกวิธีที่เราคิดเลขง่ายนะครับวิธีทางคณิตศาสตร์มีหลายวิธีเราไม่จำเป็นต้องทำเป็นวิธีแบบเดิมตลอดเวลาวิธีแบบไหนที่ทำให้เราแก้ปัญหาได้ง่ายเราเลือกวิธีนั้นทำข้อนั้นครับจะช่วยให้เราประหยัดเวลาถ้าเป็นการแข่งขันเราจะได้เปรียบนะครับเราจะได้เวลาเหลือไปทำข้ออื่นหรือไปทบทวนข้อที่ยาก นะครับคราวนี้นะครับนักเรียนเห็นว่าเป็น48ส่วน24กับ21ส่วน24บวกกัน เห็นไหมครับ48เป็น2เท่าของ24ก็จะเป็นจำนวนเต็ม2เศษ21ส่วน24เห็นไหมครับ ตัวเศษส่วนเราสามารถทำให้เป็นเศษส่วนอย่างต่ำได้เนาะเอา3ตัดนะครับ3 7 21ก็เป็นเศษ2เศษ7 3 8 24ได้เศษ2เศษ7ส่วน8 69ส่วน24นี่คือจำนวนเต็ม2ไม่ใช่เศษ2นะครับจำนวนเต็ม2เศษ7ส่วน8เท่ากันเลย นะครับเนี่ยเราทำแล้วบังเอิญมันเท่ากันก็คือเท่ากันนะครับแต่ถ้ามันไม่เท่ากันนะครับถ้ามันไม่เท่ากันเราค่อยมาเปรียบเทียบกันต่อว่า มันมากหรือน้อยกว่ากันการเปรียบเทียบจำนวนคละว่ามากหรือน้อยกว่ากันให้ดูจำนวนเต็มก่อนถ้าจำนวนเต็มมากกว่าหรือน้อยกว่าคือจบเลยครับเอาตามนั้นแต่ถ้าจำนวนเต็มเท่ากันค่อยไปดูเศษส่วนว่าเศษส่วนใครมากกว่าอย่างข้อนี้จำนวนเต็มเท่ากันเศษส่วนก็เท่ากัน2จำนวนนี้ก็เท่ากันนั่นเองนะครับ ข้อต่อไปครับข้อ11เศษ59ส่วน41ครับกับ5เศษ2ส่วน9มาอีกแล้วครับเศษเกินกับจำนวนคละเราสามารถเปลี่ยนเศษเกินให้เป็นจำนวนคละได้ไหม เศษ59ส่วน41 59เยอะกว่า41ไม่มากครับนักเรียนลองทด 59ลบ41ดูครับ9ลบ1ได้8 5ลบ4ได้1นะครับแสดงว่า59ลบ41เหลือ18แสดงว่าใช้ความสัมพันธ์จากการลบเนี่ยนะครับให้เป็นการบวก41บวก18จะได้59เหมือนเดิมนะครับดังนั้นครับก็จะเป็น41ส่วน41บวก18ส่วน41แบบนี้ใช่ไหมครับส่วน41นะครับ41ส่วน41ได้1เศษ18ส่วน41เห็นไหมครับ ดังนั้นนะครับนักเรียนลองดูนะครับ1เศษ18ส่วน41ถ้าให้ครูเทียบกับ5เศษ2ส่วน9เทียบได้ทันทีเลยโดยที่ครูไม่ต้องไปเปลี่ยนเศษส่วนแล้วว่าเศษส่วนตัวส่วนตัวเศษมันเท่ากันไหมอะไรอย่างเงี้ยนะครับเพราะอะไรเพราะจำนวนเต็มมันต่างกัน1น้อยกว่า5เห็นไหมครับ1น้อยกว่า5ดังนั้นเศษ59ส่วน41ก็น้อยกว่า5เศษ2ส่วน9ทันที นะครับสามารถบอกแบบนี้ได้ทันทีเลย ข้อต่อไปเลยนะครับเห็นไหมถ้าเราเปลี่ยนจำนวนเศษเกินให้เป็นจำนวนคละเนี่ยนะครับแล้วตัวจำนวนเต็มมันต่างกันมันเทียบกันได้ง่ายกว่านะครับเทียบกันได้เร็วด้วยนะครับ ข้อต่อไปครับ4เศษ3ส่วน8กับ4เศษ1ส่วน9เป็นจำนวนคละทั้งคู่นักเรียนดูจำนวนเต็มก่อน จำนวนเต็มเป็นไงครับ ถ้ามากกว่าน้อยกว่าตอบได้เลยจำนวนเต็มเท่ากันเป็นยังไงครับถ้าจำนวนเต็มเท่ากันก็ดูเฉพาะเศษส่วนครับเศษ3ส่วน8กับเศษ1ส่วน9ใครมากกว่ากันทำยังไงครับ อย่างนี้ก็คูณเลยคูณไขว้เลยเพราะตัวเลขไม่ได้เยอะเนาะ3คูณ9ได้27ครับ1คูณ8ได้8เห็นไหมครับ27น้อยกว่า8ดังนั้นเศษ3ส่วน8ก็น้อยกว่าเศษ1ส่วน9ในส่วนจำนวนเต็มเท่ากันนะครับต่างแค่ตัวเศษส่วนเพราะฉะนั้นเศษส่วนใครมากกว่าคนนั้นก็มากกว่าเลยคำตอบก็คือ4เศษ3ส่วน8มากกว่า4เศษ1ส่วน9นะครับ ข้อสุดท้ายแล้วครับ9เศษ6ส่วน51กับ9เศษ2ส่วน17จำนวนเต็มเท่ากันเราเทียบเฉพาะเศษส่วนถูกไหมครับ เศษ6ส่วน51กับเศษ2ส่วน17ว่าถ้าคูณไขว้นะครับนักเรียนก็ไม่ยากเนาะนะครับลองคูณไขว้ดู มันเป็นเลข1หลักคูณเลข2หลักถูกไหมครับเอา17ตั้งคูณด้วย6ดีกว่าการคูณสลับที่ได้ควรเอาจำนวนที่ใหญ่เป็นตัวตั้งคูณด้วยจำนวนที่เล็กกว่าจะคูณง่ายกว่า17คูณ6 6 7 6 7เท่าไหร่ครับ6 7 42ใส่2ทด4 6 1เป็น6บวกตัวทดอีก4เป็น10ได้102 51คูณ2ครับ51คูณ2ก็จะได้เท่าไหร่ครับอันนี้แทบจะคูณในใจได้เลยเนาะ51คูณ2 2 1เป็น2 2 5เป็น10 102เท่ากัน เห็นไหมนะครับแสดงว่าเศษส่วนก็เท่ากันจำนวนเต็มก็เท่ากัน2จำนวนนี้ก็จะเท่ากัน นะครับง่ายๆอย่างนี้นะครับการเปรียบเทียบเศษส่วนนักเรียนมีวิธีการแก้ปัญหาการเปรียบเทียบเศษส่วนได้หลายวิธีนะครับไม่ได้มีแค่จะต้องทำส่วนให้เท่ากันอย่างเดียวการทำส่วนให้เท่ากันเนี่ยเป็นหลักการของเขาถ้าตัวส่วนเท่ากันเราเปรียบเทียบตัวเศษได้เลยนะครับแต่เราก็มีเทคนิคที่ทำให้เราแก้ปัญหาได้เร็วขึ้นอย่าลืมนะครับคูณไขว้แล้วก็ทำให้เป็นจำนวนคละช่วยให้เราทำเร็วขึ้นได้หลายข้อเลย คาบนี้ครูฝากไว้เท่านี้นะครับเจอกันใหม่กับวิชาคณิตศาสตร์คาบหน้าครับสวัสดีครับ
อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดสาระความรู้ดีๆ จากพวกเรา Aksorn Education